เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame เนื่องจากพิกัดที่ใช้ทำพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับจนไม่สามารถทำรายการนั้นได้เราจึงทำคลิปพิเศษนี้ขึ้นมานะครับเพื่อแก้ขัดไปก่อนนะครับใครมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะส่วนวันนี้นะครับเรามาในคอนเทนต์เมืองหลวงในอาเซียนนะครับเราจะพาท่องเที่ยวดู Street View นะครับว่าเมืองหลวงของประเทศต่างๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะเราไม่ต้องไปเองก็ได้นะครับแต่เราสามารถท่องเที่ยวผ่านGoogle Street View แบบนี้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเมืองหลวงประเทศไทยอยู่กรุงเทพมหานครเราก็สามารถลงไปดูได้ว่าอ๋อประเทศไทยเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเราคุ้นตาอยู่แล้วใครอยู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะคุ้นตากับภาพวิวอะไรทำนองนี้ในประเทศไทยเนอะเซเว่นอีเลฟเว่นนะใครที่เคยเข้ากรุงเทพเนี่ยก็จะคุ้นตากับอะไรแบบนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะไปดูเมืองหลวงของประเทศอื่นกันบ้างนะครับช่วงนี้ดูคลิป กัมพูชาเยอะครับเราเริ่มที่กัมพูชาเลยกัมพูชานู่นอย่างนี้กับไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้คลิปมันขึ้นรันเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูครับเมืองหลวงของกัมพูชาก็คือพนมเปญนะครับอยู่ในส่วนของตรงนี้กับอยู่กลางๆประเทศนะนี่อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นแม่น้ำตรงนี้นะครับไหลลงมาสู่เมืองหลวงนะ เมืองหลวงหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็จะมีความหนาแน่นนะครับแล้วก็ดูเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆนะครับเป็นระเบียบเชียเราลองไปดูซิเอาตรงนี้นี่มั่วๆนะครับ ลงมานะครับเจอกำแพงสีส้มเข้ามาในซอยนะครับ พร้อมกับ พวกต้นสงต้นเสาอะไรนี้ก็จะคล้ายๆประเทศไทยนะเอาไปดูนอกซอยดีกว่า แต่ว่าออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าร้อนๆกว่าแบบส้มๆนะครับ แล้วก็มีร้านค้ามีร้านไก่ทอดอันนี้5ดาวไปเนี่ยเอาไม่ใช่ นะครับก็รถนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถตุกๆด้วยอันนี้ไม่รู้เรียกตุกๆหรือเปล่าอาจจะเรียกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นสี่แยกที่วุ่นวายนะอันนี้รถพยาบาลหรือเปล่าไม่มั่นใจอาจจะเป็นรถนักเรียน บ้านเมืองนะครับก็ ดูจะไม่ได้ แตกต่างเรื่องพวกสิ่งแวดล้อมมากนะครับที่จะแตกต่างจริงน่าจะเป็นพวกถนนมากกว่าที่อาจจะดูแบบแปลกๆนิดหนึ่งนะเนี่ยถนนมันดูแบบว่าไม่รู้ว่าอันไหนคือเลนกลางอะไรเงี้ยนะครับเส้นถนนอะไรเงี้ย อาจจะเป็นในซอยก็ได้เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นนะครับ จุดแบบไกลๆหน่อยมาลองตรงนี้สิ นี่เป็นเส้นถนนใหญ่นะครับอันนี้น่าจะ ดีมากขึ้น ก็ด้านข้างก็มีร้านค้ามากมายนะครับแล้วก็ มีหนังสือภาษาจีนแบบนี้ร้านที่เป็นจีนอะไรแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้เยอะนะครับในประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับก็เป็น จีนเยอะๆเนี่ยมีจีนเต็มเลยมีกัมพูชาจีนนะครับดูดิ แต่ว่ากล่องไฟอันนี้เปิดไว้ด้วยเปิดโชว์นะครับ <laughs> น่ากลัว เราดูจุดอีกสักจุดหนึ่งแล้วกันแต่สิ่งที่ แตกต่างแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือจะมีตึกที่แบบกำลังสร้างอะไรเงี้ยซะเยอะนะครับเนี่ยทางนี้ก็กำลังสร้างเห็นปะนะครับส่วนมากในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็จะตึกเสร็จแล้วอะไรแบบนี้ซะเยอะนะจะไม่ค่อยมีตึกที่กำลังสร้างเนอะตรงนี้ก็เป็นส่วนตรงไหนของประเทศก็ไม่รู้นะครับเป็นเหมือนแบบว่า ถนนเส้นใหญ่เนอะตรงนั้นมีอะไรด้วยดูตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คศาลเจ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ที่ทรงเป็นแบบนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นทรงแบบพระปรางนี่พระปรางเหมือนเป็นวงเวียนนะครับตรงนี้มันมีซุ้มเข้าวัดเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรซุ้มเข้าปราสาทเหรออ๋อมีปราสาทด้วยแล้วตรงนั้นมีวัดด้วยนี่นะครับวัดอันนี้คุ้นๆมากเลยอะคุ้นๆมากเลยนะครับคือแบบว่าประเทศไทยก็จะมีการจัดซุ้มเขาก็มีเหมือนกันนะจัดซุ้มอะไรแบบนี้นะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นวัดปะนี่วัดนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยจะออกแบบว่า สถาปัตยกรรมแบบทางแบบขอบนิดนึงนะครับแต่ด้านในนี้ก็จะเป็นแบบเชิงฉัตรแบบวัดนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือพนมเปญนะครับเมืองหลวงนะจริงๆแล้วก็จะเปรียบเทียบกับกรุงเทพก็ อาจจะห่างไกลกันนิดนึงนะครับเพราะกรุงเทพเนี่ยนะครับมันเป็นเมืองหลวงที่ เรื่องการสัญจรจราจรอะไรแบบนี้ดูดิสีเขียวเต็มไปหมดเลยครับนี่คือสายรถไฟฟ้าในประเทศไทยนะก็จะมีคนเปรียบเทียบเถียงกันเรื่องนี้ดีไม่ดีในคลิปนี้ก็มีคนมาเถียงกันใต้คลิปนี้อีกนะครับเราไปดู เวียดนามมาดีกว่านะครับเวียดนามก็คือโฮจิมินห์นะครับนี่คือโฮจิมินห์นะ เรามาดูกัน เราก็ลงไปเลยมั่วๆบืบโฮจิมินห์นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากความคุ้นตาเราออกไปหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างแรกที่รู้สึกแปลกตานะครับนั่นก็คือพวกรถนะครับรถจะเริ่มแตกต่างจากประเทศเรานะครับบ้านเมืองในเวียดนามเนี่ยเอาจริงๆก็ สถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้แยกไม่ออกเหมือนกันนะถ้าเกิดผมบอกว่าถ่ายภาพนี้ไปแล้วบอกว่านี่ใช่ประเทศไทยไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดบอกคนผ่านก็อาจจะแยกไม่ออกก็ได้นะครับแต่ที่จะแยกออกเลยก็คือต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ของประเทศเขาเนี่ยข้างถนนเนี่ยเขาจะใหญ่ๆโตๆนะครับในประเทศไทยนี่น่าจะโดนตัดหมดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าไม่มีเสาไฟฟ้าว่ะเอาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าลงดินเหรอไม่มีเสาไฟฟ้าจริงด้วยสองข้างนะครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาเอาลงดินแล้วเราดูจุดอื่นนี้ว่าจะมีเสาไฟฟ้าไหม ตรงนี้เป็นถนนเส้นไหนไม่รู้มีแล้วแสดงว่าตรงนั้นนะเขาเอาเสาไฟฟ้าลงดินนะครับบางจุดก็ยังไม่ได้ลงนะ ก็ตรงนี้ก็อาจจะคุ้นตามากขึ้นครับแต่โอ้โห อย่างน้อยก็เรียบร้อยกว่าประเทศไทยนะครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวขอถอนคำพูดพอกันอะ <laughs> ข้างหลังยังเยอะเลยนะครับซึ่งบ้านเมืองเขาอะนะครับก็จริงๆแล้วก็ดูไม่ได้แตกต่างมากมายอะไรแบบขนาดนั้นนะครับที่แตกต่างเลยคือตัวหนังสือแล้วก็สถาปัตยกรรมการสร้างตึกอะไรนิดหน่อยๆนะครับ แล้วพวกถนนเนี่ยนะครับก็ในประเทศไทยก็มีนะถนนแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดไม่ได้มองในภาพรวมนะครับก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะถ้าเกิดผมปิดตัวหนังสือทั้งหมดแล้วบอกนี่ประเทศไทยก็อาจจะเชื่อก็ได้นะที่จะแยกออกกับพวกตัวหนังสือนี่แหละนะครับจะดูว่ามันคือแบบประเทศอะไรได้นะครับส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับก็คุ้นๆนะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับฟอร์ดอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แบบว่าส่วนเล็กๆของโฮจิมินห์นะเท่านั้นนะครับอีกสักที่หนึ่งแล้วกันตรงนี้โอ้เดี๋ยวนะผมลงมา Street View เจอเหมือนเป็นร้านแบบร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในซอยลึกมากๆเลยมีร้านเปิดอยู่แต่ก็พวกพี่ๆเขานั่งคุยกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเอาละฮะเราไปดูกันที่ประเทศต่อไปเลยต่อไปก็เอาใกล้ๆประเทศครับ มาเลเซียกันมาเลเซียคือ กัวลาลัมเปอร์นะครับลองไปดูที่กัวลาลัมเปอร์ดิลงไปสักที่นึงโอ้โห Street View เยอะมากกัวลาลัมเปอร์นะครับอันนี้แตกต่างมาแล้วนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าแตกต่างไปเยอะพวกที่กงที่กั้นอันนี้อย่างงี้ไม่คุ้นตานะครับนี่คือกัวลาลัมเปอร์นะครับตึกสูงอะไรแบบนี้ก็แปลกตาดี พอลงมาทางใต้เนี่ยนะครับพวกมาเลเซียเนี่ยครับรถเนี่ยจะเริ่มแปลกๆละนะครับแต่ว่าก็ยังคุ้นยี่ห้ออยู่นะเนี่ยยังยี่ห้อ KIA เนี่ยไม่เราประเทศเราไม่มีไม่ค่อยได้เห็นนะครับก็เริ่มแปลกๆแล้วนะครับถนนเส้นนี้มันแปลกๆนะมันกำลังซ่อมอะไรอยู่แน่ๆเลยเหมือนถนนพระราม2ประเทศเราวะ ไหนดูซิ ในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นย่านนอกๆหน่อยนะครับก็มีร้านค้ามีอะไรเต็มเลย แต่ก็ยังอยู่ในนี่นะมีแค่แบบเส้นถนนเนี่ยที่แตกต่างไปนะครับประเทศเราจะไม่มีการตีเส้นถนนแบบนี้นะครับเส้นถนนเขาจะแบบว่า1 2 3เหมือนมีเส้นกลางถนน3เส้นอะไรเงี้ยอาจจะงงๆหน่อยนะครับแต่ประเทศเขาอาจจะคุ้นเคยกันดีประเทศเราจะไอ้เส้นตัดๆนี่จะมีแค่ตรงกลางนะครับแต่เขาตัดกลางเสร็จแล้วเขาก็ตัดแบบกลางของอีก2ฝั่งด้วยที่สวนจะอะไรเงี้ยไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของกัวลาลัมเปอร์นะครับพาไปดูเยอะไม่ได้เดี๋ยวก็จะคลิปยาวไปอีกนะครับเราไปดูกันที่ สิงคโปร์กันบ้างใกล้ๆสิงคโปร์นี่ก็คือ เราลงไปได้เลยนะครับปึ๊บลงไปเลย ในสิงคโปร์นะครับก็จะ แตกต่างกันไปเลยนะครับถนนของเขานะครับก็จะเป็นถนนเส้นเล็กๆนะดิเป็นถนนเส้นเล็กๆแบบแซงกันไม่ได้เลยดิ ซึ่งพื้นที่ในสิงคโปร์เนี่ยเขาน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกสูงอะไรแบบนี้เนาะซะเยอะนะครับ ตอนแรกเราชอบคิดว่าสิงคโปร์เนี่ยอาจจะแคบเลยจริงแล้วเกาะเขาใหญ่นะครับ แล้วเขาก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ อยู่ได้แล้วก็ประชากรหนาแน่นด้วยดูกำลังก่อสร้างกันเต็มเลย ลองไปอีกสักจุดหนึ่งสิ สิงคโปร์ ซึ่งภาพที่เราได้เห็นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นภาพที่อยู่ในแบบการโปรโมทการท่องเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวพาไปดูเนี่ยก็จะเจอแต่แบบแลนด์มาร์คแบบนี้ครับในสิงคโปร์ก็มีพื้นที่ที่เป็นถนน4เลนแล้วก็อะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันครับที่เป็นพื้นที่สีเขียวเยอะๆอะไรแบบนี้แล้วชอบคิดว่าสิงคโปร์มีแต่เมืองครับแต่จริงๆแล้วเขาก็เหมือนประเทศเราปกตินี่แหละนะครับที่มีถนน2เลนมีต้นไม้มีคลองนะครับอะไรอย่างนี้นะครับมีสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้นะครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของสิงคโปร์เท่านั้นนะครับเราไปดูอีก2ประเทศแล้วกันนะ3ประเทศแล้วให้บรูไนก่อนบรูไนเนี่ยนะครับจะเป็นประเทศที่อยู่เป็นส่วนเล็กๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเรานะครับก็ไม่ค่อยจะรู้จักหรอกนะครับว่าบรูไนบ้านเมืองเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า อาจจะน้อยนิดนึงนะครับสักเส้นหนึ่งตรงนี้บ้านเมืองในบรูไนนะครับก็โอ้โหรถเต็มเลยแต่ไม่มีคนเลยผมขยับไม่ได้ด้วย เต็มไปด้วยรถนะครับตรงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรอีกสักจุดหนึ่งแล้วกัน โอ้โห เขาน้อยมากเลยอะ Street View เขาน้อยมากตรงนี้แล้วกัน เริ่มเห็นถนนแล้วโอเค ก็เป็นพื้นที่นะครับที่ ไม่มีคนคนไปไหนหมดวะ ผมสังเกตแล้วคนหายไปไหนหมดแล้วดูแบบโล่งๆเหงาๆนิดนึงนะครับผมไม่รู้ผมแบบลง Street View มาจุดที่แบบว่ามันเหงาเองหรือเปล่านะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับส่วนมากเนี่ยถนนของเขาก็จะไม่ได้เป็นถนนเส้นใหญ่อะไรนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าบรูไนเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้เวลาสำรวจมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเราไปได้แค่ถนนเส้นอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะอีกสักจุดหนึ่งแล้วกัน อยากเห็นเพิ่มเติมนะครับ ก็ ถนนเส้นตรงนี้เหมือนเป็นถนนแบบว่า ด้านนอกเมืองนะรอบข้างก็เต็มไปด้วยป่า โอเค เราไปดูกันที่อินโดนีเซียกันบ้างนะครับ อินโดนีเซียก็คือจาการ์ตาผมไม่แน่ใจว่าเขาย้ายเมืองหลวงแล้วหรือเปล่าแต่ผมรู้จักจาการ์ตานะครับ เหมือนข่าวว่าเขาย้ายเมืองหลวงไปแล้วหรือเปล่าแต่เราลงไปดูกันจาการ์ตาดีกว่านะครับ จาการ์ตาก็เป็นเมืองที่หนาแน่นมากดูดิ หนาแน่นสุดๆนะครับคือคนเขาเยอะนะครับ อินโดนีเซียนี่คนเยอะมากนะครับโอ้โหผมแบบลงทีกระตุกเลย บางเมืองของอินโดนีเซียนะครับอันนี้น่าจะย่านในซอยนะครับ ในซอยนะครับบ้านในซอยนี่คล้ายๆแบบในซอยของประเทศไทยเหมือนกันนะ ดูดิ คือบ้านเมืองการใช้วัสดุอะไรแบบนี้นะครับมันอยู่ในอาเซียนนะครับมันก็จะไม่ได้แตกต่างเหมือนไปยุโรปอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับใครที่ชอบท่องเที่ยวในอาเซียนเนี่ยนะครับน่าจะเข้าใจดี ดูดิที่จะแตกต่างกันก็มีแค่แบบว่าอากาศหรือว่าสิ่งต่างๆ element รอบข้างเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ดูบ้านเบิ้ลอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดปิดตัวหนังสือแล้วบอกว่านี่คือบ้านในประเทศไทยก็อาจจะเข้าใจไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทรงสถาปัตยกรรมพวกหลังคาอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะแตกต่างออกไปบ้านเราก็จะเน้นไปที่กระเบื้องเป็นลอนๆอย่างนี้นะครับแล้วก็สังกะสีอะไรอย่างนี้นะครับแต่กระเบื้องของเขาเนี่ยจะดูแบบทีกว่า แล้วที่จะแยกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกมอเตอร์ไซค์รถเครื่องอะไรแบบนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเห็นปะ มันจะไม่ค่อยคุ้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งทางอินโดเนี่ยเขาจะชอบสร้างบ้านสไตล์แบบนี้นะคล้ายๆสไตล์แบบเม็กซิกันนะครับให้อารมณ์แบบนั้นนะผมไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่า อ่ะเราดูตรงนี้เราออกมาเส้นถนนใหญ่นะครับก็ดูสวยงามดีนะดูถนนครับตรงนี้เขาตัดเส้นเหลืองเยอะจังวะผมไม่รู้เขาหมายความว่ายังไงแต่เส้นเหลืองตรงนี้นะครับก็อาจจะมีความหมายของเขาคนในประเทศน่าจะเข้าใจนะครับน่าจะเป็นเส้นเขตเมืองหลวงที่มีการสัญจรจราจรหนาแน่นแล้วนะครับ ถนนเขาก็สวยดีนะดูดีคนก็เต็มเลย พวกตึกสูงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งดูใน Street View เนี่ยอาจจะไม่ได้บรรยากาศเหมือนไปท่องเที่ยวเองอะไรแบบนี้หรอกนะครับมีทหารตรงนั้นด้วย ตรงนี้มีคลองด้วยดูดิ คลองรู้สึกว่าจะไม่แพ้คลองแสนแสบของเราแน่ๆเลยนะเขียวๆแบบนี้ เนี่ยคือบ้านเมืองในจาการ์ตานะครับโอเคนะครับใครที่อยากจะมาก็ลองไปท่องเที่ยวดูนะเราไปอีกสักประเทศหนึ่งฟิลิปปินส์ดีกว่า ฟิลิปปินส์เมืองหลวงเนี่ยเขาชื่ออะไรนะมานิลาเหรอ อ่ะลองดูในมานิลา ในมานิลานะครับเป็นยังไงลองดูซิก็โอ้โหบ้านเมืองเขาบ้านที่สีชมพูใช่ โอ้อันนี้แปลกตาไปอีกนะครับเป็นแบบว่าในซอยแล้วก็ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันรู้สึกแปลกตานะครับเรื่องบรรยากาศสิ่งโครงสร้างรถอะไรแบบนี้นะครับมิซูมิชิรุ่นนี้ไม่เคยเห็น อันนี้น่าจะเป็นถนนในซอยนะเราอาจจะต้องไปดูถนนที่เป็นถนนเส้นใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ โอเคถนนอันนี้แปลกจริงอันนี้เหมือนแบบลาดยางแล้วก็เทปูนเป็นการลาดยางที่เทปูนไปด้วยนะครับอันนี้ประเทศไทยไม่ค่อยเห็นนะลาดยางก็ลาดยางเทปูนก็เทปูนอันนี้เป็นถนนลูกผสมนะครับที่ทั้งลาดยางแล้วก็เทปูนไปด้วยแปลกดี อันนี้เป็นในซอยนะครับอ๋ออันนี้เป็นคอนโดอะไรแบบนี้ปะ สถาปัตยกรรมการสร้างเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันแบบกระโดดขนาดนั้นนะอันนั้นน่าสนใจกว่าไม่คืออะไรเสาสัญญาณแบบเสาปูนเหรออันนี้แปลกเพิ่งเคยเห็น ทางเสาสัญญาณขึ้นมานะครับแต่เป็นเสาปูนนะครับบ้านเรานี่เป็นเสาเหล็กอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วเขามีแบบเสาสัญญาณแบบเสาปูนแปลกดีนี่ถนนเส้นนี้ก็เต็มไปด้วยรถนะครับ ซึ่งบ้านเมืองเขานะครับจะดูแบบว่าโบราณโบราณนะครับเหมือนแบบว่าดูดิกำแพงเขาจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนแบบย่านที่แบบตึกที่สร้างมาแบบหลายสิบปีแล้วอะไรเงี้ยดูดิ ก็เต็มไปด้วยผู้คนสัญจรนะครับเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือ มารีลาครับท่านผู้ชมชอบเมืองหลวงของประเทศไหนมากที่สุดคิดว่าถ้าเกิดไปอยากไปเที่ยวได้เนี่ยอยากไปเที่ยวก็คอมเมนต์เลยไว้เลยนะครับผมลืมไปดู2ประเทศแฮะ ลาวนะครับอันนี้เวียงจันทร์เนี่ยนะครับน่าจะ คุ้นที่สุดนะครับเพราะว่ามันเหมือนประเทศไทยแทบแยกไม่ออกเลยผมวาร์ปมาในแม่น้ำเฉยเลย <laughs> อันนี้ก็แยกไม่ออกเกินนะครับ ลองดูดิ เวียงจันทร์แบบอยู่ติดกับไทยเลยนะครับ ดูดิ แยกไม่ออกหรอครับถ้าเกิดเป็นประเทศลาวนี่คือ มันอยู่ติดกับไทยจนแบบว่าพวกรถต่างๆร้านค้าอะไรแบบเงี้ยนะครับ ไม่ค่อยจะแตกต่างกันมากเท่าไหร่เพราะอยู่ติดไทยเกินเนี่ยพอผมมองอ่ะภาพเดียวบอกที่นี่คือซอยหนึ่งในประเทศไทยเชื่อไหมก็คงจะเชื่อแต่นี่คือประเทศลาวเวียงจันทร์นะครับ โอเคอีกประเทศนึงสั้นๆนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปก็ พม่านะครับเมียนมาเนี่ยรู้สึกว่ากรุงก็คือเนปิดอร์ป่ะเขาเปลี่ยนจากย่างกุ้งไปเป็นเนปิดอร์แล้วแต่ว่าเนปิดอร์เนี่ยเขาเป็นเมืองเพิ่งสร้างเลยครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรให้ดูเยอะอ่ะดีปุ๊บ เนี่ย ก็ลงแบบนี้เลยครับนี่คือเนปิดอร์ครับที่แยกออกเลยคือคนพม่าชอบใส่ผ้าถุงนะครับผู้ชายอ่ะผ้าถุงแบบเนี้ยผ้าถุงแบบว่า ผ้าถุงอ่ะนะครับอันนี้เป็นแบบว่าเนี่ยเขาชอบใส่แบบนี้นะครับ นี่คือคนพม่าเขาเป็นแบบว่า unique เลยนะครับ unique แบบว่ามองแวบเดียวรู้เลยนี่คนพม่าแน่นอนนะครับ เนปิดอร์มีให้ดูแค่นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมืองหลวงผมไม่รู้ตกหล่นอะไรไปบ้างหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นการพาเที่ยวที่ขาดข้อมูลไปซะเยอะนะถ้ามีอะไรตกหล่นหรือว่าพูดไม่ถูกต้องก็กราบขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับพาเที่ยวเมืองหลวงนะครับของในอาเซียนผ่าน Google Street View นะครับอาจจะเป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นที่ผมได้พาไปนะครับอาจจะตัดสินทั้งหมดไม่ได้ว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงก็ต้องไปเข้า GoogleMap แล้วก็ลองไปเที่ยวกันดูนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมหาพิกัดกันมานะครับคลิปหน้าหวังว่าจะได้ทำพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับ